ในขณะที่หลายต่อหลายคน กำลังเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง กลับมีคนกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่เคยเรียกร้องสิทธิ์ใดๆ และทำหน้าที่ ที่เกินกว่าหน้าที่ ตำรวจตระเวนชายแดน ที่นี่ ป่าทุ่งใหญ่นเรศวร กว้างใหญ่กว่า สามพันสี่ร้อย ตารางกิโลเมตร พวกเขาทำหน้าที่ ซึ่งอาจต้องแลกด้วย ชีวิต การลาดตระเวนคือภารกิจสำคัญของกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สิบสาม กาญจนบุรี เพื่อปกป้องผืนป่าจากกลุ่มค้าไม้เถื่อน ค้ามนุษย์ และยาเสพติด รวมถึงปกป้องชายแดนอธิปไตยของไทย
จากตกศูนย์หนึ่ง มีเหตุการณ์ปะทะกองกำลังไม่ทราบฝ่ายที่จุดพักคอยหนึ่งเปลี่ยน
ที่นี่บ้านที่ไล่ป้า อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี สุดเขตชายแดนฝั่งตะวันตกของไทย ในพื้นที่ห่างไกลเช่นนี้ ไม่ว่าหน้าที่รั้วของชาติหรือแม่พิมพ์ของชาติ ก็สำคัญไม่แพ้กัน พวกเขา ต้องเป็นทั้งครูของเด็กๆ เป็นช่างตัดผม และเป็นกระทั่งพ่อครัว
รับเลยสันติ โอ้
คุณไม้คุณไม้ คุณไม้คุณไม้ มีคนตกเรือในหมู่บ้าน
เป็นยังไงบ้างเนี่ย
ระวังหน่อยระวังหน่อยระวังหน่อย
หลายครั้งที่พวกเขาต้องต่อสู้กับความเจ็บป่วย ในพื้นที่สุดยากลำบาก ของบ้านที่ไล่ป้า ซึ่งได้ชื่อว่าทรหดที่สุด ในยามหน้าฝน บางครั้ง ต้องเดินเท้าระยะทาง สี่สิบ กิโลเมตร ใช้เวลากว่า แปด ชั่วโมง ทุกครั้งที่เดินทางความเป็นความตาย มีค่าเท่ากัน แต่ก็มีหลายชีวิต เป็นความภาคภูมิใจ ที่ได้ช่วยพวกเขาไว้
มีคนเคยบอกว่าชีวิตตำรวจตระเวนชายแดนนั้น เป็นพวกร่างเดียวแต่มีหลายวิญญาณ ในทุกวิญญาณทุกภารกิจของพวกเรา เราทำด้วยคำคำเดียวครับ นั่นคือคำว่าเสียสละ คำที่ใช้นำหน้าพวกเราเสมอมาและย้ำให้ระลึกตลอดเวลาว่า ความผาสุกของประชาชนความร่มเย็นของแผ่นดิน อยู่เหนือชีวิตและความเหนื่อยยากของตำรวจตระเวนชายแดนทุกคน
เราเชื่อว่า ไม่มีที่ใด ที่พลังแห่งความดี ไปไม่ถึง isuzu วีครอส โฟร์ บาย โฟร์ พลังดีเปลี่ยนโลก